นะครับโชคดีนะครับท่านผู้ชมนะครับเจอศิลปินเมืองอุบลราชธานีนะครับ
สิจับโชคให้เฮาบ่เนี่ย
แมนเราเคยให้โชคมาหลายต่อหลายคนขย่าแม่
ก็เลยสิให้
อ่ะไม่แรกนะครับไม่แรก
สามสามเหรอ
ศูนย์ครับ
สาม
สามเอาถือไว้เลยเอาไม่เอาสองไม่เลี้ยงเลย
เลย
เอาเอามาเลี้ยงไว้เลย
สามสองหก
เอาแม่เอาได้สามตัวแล้ว
สามสองหก
สามหกสอง
เออ
สามหกสองนะครับคุณแม่บุญตาผลาดีนะครับขอเซียมซีอย่างเดียวที่ศาลเกษตรจันยายมีนะครับสามหกสองอ่ะโอเคนะครับคุณแม่ขอบคุณมากๆนะครับท่านผู้ชมนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับจบแล้วนะครับกับคุณแม่บุญตาผลาดีนะครับจากอุบลราชธานีนะครับ
มาร้องเพลง
อากาศร้อนมาก
ใช่
ถวายเพลงถึงห้าเพลงนะครับ
โอ้โหทำไมเลย
อ่ะโอเคนะครับ
แม่ฝันดีป่ะคะแม่
มานาน
ฝันดีอยู่จ้ะ
ว่าฝันดีแม่นบ่ฝันวางไหนแน่เนาะแม่
ฝันได้ไปบ้านเก่าที่สิมีเลขตัวเก่า
โอ้สิมีเลขตัวเก่า
หกหกสองมาแล้วเมื่อกี้น่ะ
เออหกสองมาแล้ว
สองตัวแม่
แม่นเซียมซี่ก็ได้หกสองนี่เนาะสามหกสอง
สามหกสอง
ตรงกันกับอาจารย์ตัวกลับก็เป็นได้นำเด้อ
เก้าสองก็ได้นะ
เป็นเก้าสองก็เป็นได้
เก้าสองก็เป็นได้เนาะแม่เนาะ
คุณแม่บุญตาผลาดีนะ
เพราะว่าหกกับสองตัวเดียวกันโอ้หกกับเก้าตัวเดียวกัน
สำหรับคลิปนี้นะครับ
สามก็ได้
จ้ะ
มันจะออกกลับกันจังใดจังหนึ่งนั่นล่ะ
จ้า
แต่ว่าแม่ก็มักอยู่พอดีเลย
คุณแม่อะไรรู้ชื่อจำไม่ได้แล้วคุณแม่อะไร
บุญตาผลาดี
จ้า
ฝากผ่านทั้งช่อง YouTube กดไลค์กดแชร์กดถูกใจให้ยายนำแน่เด้อ
ค่ะ
เพราะว่ายายเพิ่งเป็นนักร้องใหม่ล่ะ
สาวไทยแลนด์แค้นใจ
เสียงเซียมซีเมื่อกี้ได้
สาม
สามหกสอง
แล้วก็แล้วก็ร้องเพลงหาเพลงพร้อม
ร้องเพลงหาเพลงนำ
ร้องเพลงห้าเพลงถวาย
ค่ะถวายตาเซตาจันยายมีนะคะที่หลักกิโล
ตาจันยายมี
ค่ะ
อ่าที่ศาลเออที่หลักกิโลจ้า
จ้าหลักกิโลตาเซตาจันเนาะค่ะเนาะ
จ้าจ้า
มาดูบ่แม่
บ่บ่เคยมาเพิ่งมาเทื่อแรก
มาเทื่อแรกมาลำ
ตั้งใจสิมาหาเพิ่นโดยตรงเลย
โอ้มาลองถวายเลยตั้งใจ
ตั้งใจ
ค่ะ
สิมายามใดก็บ่ได้มาเพราะว่าช่วงนี้ยายก็เดินสายไปฮอดหนองคาย
อืม
ไปเปิดหมวกเพราะว่ายายเป็นศิลปินเปิดหมวกหญิงคนแรก
อืม
ของจังหวัดอุบลราชธานี
ค่ะ
ผู้ว่าราชการออกบัตรให้
อ๋อ
ไปทั่วประเทศไปได้เบิด
ค่ะ แล้วแม่ก็ให้เป็นนักร้องพร้อมแล้วก็ให้แนวทางพร้อมเนาะค่ะเนาะ
เบิ่งดวงให้คนไข้เครียดก็ได้เอาเบิ่งดวงให้น้องลองสัมผัสเบิ่งเอาเกิดพศหยังมามา
บ่จ้ะ
สามสอง
หกสามเอ้ยเอ้ยบ่แม่น
สามหกสองสามหกสอง
เก่า
ตัวเก่า
หกสองเด้ออันเซียมซี่เพิ่นบางหันเขย่าเซียมซี่
ค่ะ
เพราะว่าขอเขย่าเซียมซี่มาถวายเสียงหาเพลงอ่าบุญตาผลาดีนักร้องหมอดู
ค่ะ
จะเป็นนักร้องหมอดูเบิ่งดวงให้คนไข้เครียดก็ได้
จ้า
จ้าเก่าๆเลขตัวเก่าจะมาเลย จ้ะ เออ ลองติดตามเบิ่งเด้อ อันนี้คือเป็นแนวทางที่คือมันกับบ่มีไผหูจริงเนาะ
แมนค่ะ
แม่นยายก็อยากดังน้ำน้องๆเพิ่นน้ำอุ้งอิงน้ำอีหยัง อ่าก็เลยได้มาถวายเสียงเพิ่นนำเพราะว่าช่วงก่อนก็ไปถวายเสียงแม่ฮันนี่ได้สามตัวร้อยมาศูนย์เก้าเจ็ดช่วงนั้นบอกไล่สดบอก เอฟ ซี ก็กระถือน้ำหลายคนอยู่
วันนี้ก็สิได้คือกัน
วันนี้คือสิได้อยู่เพราะว่านี่แล้วนี่
สามหกสอง
สามหกสองนี่แล้วหรือถือสองหกสามก็เป็นได้เป็นสั่งนะ
วันนี้ก็ถือว่าโชคดีเนาะครับบ่เคยมา
นี่บุญตาผลาดีกับมากับผู้เพลงสุริยันจันโสภา
ลงมือมือ
ผลงานเพลงใหม่บุญตาผลาดีกับผู้ใหญ่บ้านแม่พ่อพี่น้อง เชียร์ให้ดังฝากให้ได้ ขอบคุณค่ะ รับเป็นถิ่นเมืองอีสาน บุญตานี้ ศิษย์มีอาจารย์ มาเชียร์หลานให้ยังถือเรื่อง ฟังสาวบุญตาลำเดียวฟังสาวบุญตาลำเดียวแล้วเป่าแก้วจะไปเด้อพี่เด้อพี่ว่าเด้อพี่เด้อพี่แก้วเป่าหนีเมื่อนอนก่อนน้องก่อนน้องไว้ก่อนน้องก่อนน้องฟังดอกก่อนจังไป
แม่พาน้อง
ไว้หลายเด้อพี่น้องยังบอกของว่ามาดีกันตอนนี้ขอลำแม่เด้ออาย แม่เด้ออายเด้อ ถามข่าวผู้บ่าวมุกดาหารค่ะ และสาวผมเขียวเดี๋ยวหาอาย ชายพันหมดแสนทุกใจ คิดสงสัยใจได้ อายห่างหายไปใส่แล้ว บ่มีแววสิเห็นหน้า คำสัญญา ถิ่มไป หยอกน้องคอยถ่าย เลยหายจ่อยบ่คอยเห็น กับแม่นางเออ โอ้ ยแฟนน้อง ได้เลยจ้าเอาเลยน้ำกันม่วนน้ำกันมีเสียงดนตรีในหัวใจเป็นคนสุขภาพดีเด้อพี่น้องเด้อ ฉันรอฟังข่าวผู้บ่าวเมืองมุกดาหาร อยู่นานบ่าวมุกดาหารคนหล่อ ไม่ลืมสัญญา บ่มาน้องเลยหนอ รอแล้วก็รอ รอจนผ่านพ้นสงกรานต์ บ่าวมุกดาหารไม่ผ่านมาทางเมืองเขียว เมืองชินตาเลี้ยวนั่งเลี้ยวหาใจตั้งนาน ค้นหาทางไว้ใจอ้ายก็ไปไม่อาจได้หาตั้งนานเมื่อวานค้นหาไม่เจอ นั่งเบื่อละเมอหาอายนางเบื่อละเมอหาอายเกียรติใจคอยอายมิดทีสิ้นเดือนสี่พี่มามิดจ้อยคอยแล้วมิดหายหรือว่าอายมีไม่ใจสองเหลือแห้งท้องสองปีนั้นลำกำของน้อง